สวัสดีครับผม พบกับช่องหนูใบเตยช้างน่ารักนะครับผม วันนี้ก็ จะพาไปดู หนูใบเตยนะครับผมและพี่มาลัยทองนะครับผม พ่อควานก็ได้พาน้องไป ปล่อยไว้ในป่านะครับผม สองเชือกนะครับผมหนูใบเตย ช้างทองแล้วก็พี่มาลัยทองนะครับผม ก็ไปปล่อยไว้นะครับผม เปลี่ยนที่นะครับผม ก็ เปลี่ยนที่ปล่อยนะครับผมเปลี่ยนที่ปล่อย ทางนี้ไปไม่ได้นะครับผม ถนนขาด ก็เข้าป่าลึก ลึกกว่าเดิมนะครับผม ป่าลึกกว่าเดิม โอ้น้ำท่วมด้วยนะครับผม <laughs> ก็จะพาไปดูนะครับผม ถนน <laughs> ก็พาน้องมาตั้งแต่เช้าแล้วนะครับผม ก็พาน้องมาตั้งแต่เช้านะครับผมตั้งแต่เช้าเลย <laughs> ก็ ไม่ได้ถ่ายนะครับผมช่วงเช้านะครับผม เราจะไปดูกันนะครับผมว่า น้อง จะอยู่ยังไงนะครับผมในป่านะครับผม จะยังอยู่ที่เดิมหรือเปล่านะครับผมจะยังอยู่ที่เดิมหรือเปล่านะครับผม ที่พ่อควานปล่อยน้องนะครับผม อุดมสมบูรณ์หรือเปล่านะครับผม น้ำหญ้า จะพอเพียงหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวไปดูกันนะครับผมไปดูกันนะครับผม อันนี้ก็เส้นทางมาทางวัดนะครับผม เส้นทางก็ มาทางวัดนะครับผม <laughs> โอ้บรรยากาศนะครับผม บรรยากาศก็ ฟ้านะครับผมฟ้าครึ้มมากนะครับผมฟ้าครึ้มนะครับผม ฟ้าครึ้มเหมือน ฝนจะตกนะครับผมฟ้าครึ้มเหมือนฝนจะตกเลยนะครับผม นี่เข้าเขตวัดแล้วนะครับผม เข้าเขตวัด <laughs> อันนี้ก็เป็นวัดป่านะครับผม วัดป่า หนองพยอมนะครับผม วัดป่าหนองพยอม เดี๋ยวพ่อควานจะพาลัดเลาะไปนี่เลยนะครับผม นี่นะครับผม ตรงนี้ก็เป็นที่ ตักบาตรนะครับผม ตรงที่ว่าตักบาตรบนหลังช้างนะครับผมนี่นะครับผมทิวทัศน์บรรยากาศนะครับผม ตรงนี้จะเป็นที่ ตักบาตรบนหลังช้าง ก็เป็นงานประจำปีนะครับผม ของวัดป่าหนองพยอมนะครับผม หนูใบเตยก็ได้โอกาสมาร่วมนะครับผม มาร่วมตักบาตรบนหลังช้าง หนึ่งครั้งนะครับผม <laughs> ในหนึ่งครั้งนะครับผมได้กลับบ้านมานะครับผมได้กลับบ้านมาช่วงโควิดนี้นะครับผม นี่ก็บรรยากาศนะครับผมในวัด โอ้โหเย็นสบายนะครับผมเย็นสบายอุ้ยวันนี้ฟ้ามืดครึ้มอีกแล้วนะครับผมมืดครึ้มอีกแล้ว น้องก็จะอยู่ ในป่านะครับผม ในป่าข้างในนู้นนะครับผมในป่าข้างในนู้น เดี๋ยวพ่อควานจะพาไปดูนะครับผมว่า น้องจะอยู่อย่างไรนะครับผมทั้งสองเชือกเลยนะครับผม เมื่อกี้เหมือน มองเห็นไกลๆนะครับผม ก็ เหมือนมองเห็นไกลๆ เห็นเชือกเดียวนะครับผม พี่มาลัยทองไม่เจอนะครับผมไม่เจอ โอ้ยกอไผ่ใหญ่เลยนะครับผม อาหารก็เยอะนะครับผมเยอะพอสมควรนะครับผม ก็ใบไผ่นะครับผม น้องช้างก็กินนะครับผม มีใบไผ่มีหญ้านะครับผมมีหญ้าแล้วก็ ต้นไม้ราบนะครับผม น้องช้างก็กินนะครับผม ทางนี้อาหารก็จะเยอะหน่อยนะครับผมเยอะหน่อย แต่นี่ก็เป็นป่าเลยนะครับผม นี่ มาดูเด็กๆกันนะครับผม เอาใบเตย เอาพี่มาลัยทองไปไหนนะครับผม โอ้ยนู่นพี่มาลัยทองอยู่นู่นนะครับผม เป็นไงบ้างใบเตย นี่นะครับผม เด็กหญิงใบเตย พามาปล่อย พามาปล่อยอยู่ในป่านะครับผม ต้นไม้ใหญ่นะครับผมนี่ก็อาหารของน้องนะครับผมก็เป็น กอไผ่นะครับผม ไผ่แต่น้องไม่กินนะครับผมแปลกน้องไม่กิน น้องกลับมาอยู่ด้านนี้นะครับผมพื้นที่โล่งนะครับผม นั่นก็พี่มาลัยทอง เอาพี่ไม่สนใจน้องเลย พี่กินหญ้าคนเดียวเลยนะครับผม เดี๋ยวมาดูพี่มาลัยทองก่อนนะครับผม ได้อะไรกินเนาะพี่มาลัยทองนะครับผม โอ้ยถอนหญ้ากินนะครับผม อร่อยไหมพี่มาลัยทอง โอ้ยอร่อยเลยนะครับผมอร่อยเลย ฝนกำลังจะมา มีที่หลบฝนหรือเปล่าเรา เดี๋ยวช่วงเย็นๆก็จะพาน้องกลับนะครับผมช่วงเย็นๆก็จะพาน้องกลับ ก็ให้น้องได้กินหญ้านะครับผม กินหญ้าตามธรรมชาตินะครับผม กินหญ้าตามธรรมชาตินะครับผมเพราะว่า หญ้าซื้อก็ไม่ไหวนะครับผม หญ้าซื้อก็ไม่ไหวนะครับผมเพราะว่า พ่อควานก็ไลฟ์สดเงียบเงียบมากๆนะครับผมไลฟ์สดเงียบมากๆเลยนะครับผม ก็ เงียบมาเป็น เดือนๆแล้วนะครับผมเงียบมาเป็นเดือนๆแล้วนะครับผม ไลฟ์สดอย่างนี้นะครับผม ผลไม้30ตะกร้านะครับผมผลไม้30ตะกร้า ไลฟ์4วันก็ยังไม่หมดนะครับผม ไลฟ์4วันก็ยังไม่หมดนะครับผม ก็ลำบากมากๆเลยนะครับผมลำบากมากๆเลยนะครับผม หนี้สินก็เยอะนะครับผมหนี้สินก็เยอะนะครับผม จับกู้ยืมสินนะครับผมธนาคารการเกษตรธนาคารธกสนะครับผม ติดหนี้ก็ 3-4 แสนเลยนะครับผม ก็จนปัญญานะครับผม ไม่รู้จะทำอย่างไรนะครับผมก็ตกงาน เปิดประเทศแล้วก็ยังไม่เปิดปางนะครับผม ก็ยังไม่มีแขกนะครับผมยังไปทำงานไม่ได้นะครับผม ยังไปทำงานไม่ได้นะครับผม ไลฟ์สดก็มาเงียบมาเป็นเดือนๆนะครับผม ก็ไม่รู้จะทำอย่างไรนะครับผมก็ ปากกัดตีนถีบนะครับผมทุกวันเลยนะครับผม ก็พาน้องมากินหญ้าตามธรรมชาติบ้างนะครับผม นี่ พี่มาลัยทองก็กินดีเหลือเกินนะครับผม แต่ส่วน หนูใบเตยนะครับผม หนูใบเตย <laughs> ยืนโยกอย่างเดียวนะครับผมหนูใบเตยนะครับผมไม่เหมือนพี่เลย ใบเตย หนูใบเตยยืนโยกอย่างเดียวเลยนะครับผม ไม่เหมือนพี่เลยหนูใบเตยคนท้องนี่ ยืนเฝ้านะครับผมยืนเฝ้านะครับผม ที่น้องยืนอยู่ก็มีนะครับผมมีหญ้าเช่นกันนะครับผม มีหญ้าเช่นกันนะครับผมนี่ครับผม ก็มีหญ้าให้ถอนกินอยู่นะครับผม แต่น้องก็ไม่ค่อยกินนะครับผม สงสัยน้องจะไม่ชอบนะครับผมไม่ชอบหญ้าแบบนี้นะครับผม แต่เป็นหญ้า เนเปียนะครับผมหญ้าใบข้าวนะครับผม หนูใบเตยจะชอบมากนะครับผม อย่างเช่นต้นสับปะรดนะครับผม พวกผลไม้นะครับผม หนูใบเตยก็จะชอบมากๆเลยนะครับผม มาปล่อยไว้นะครับผมให้น้องถอนกินนะครับผมไผ่ ให้ได้กินกินไผ่กินอะไรบ้างนะครับผม แต่น้องไม่กินนะครับผม <laughs> น้องไม่กินเลย ไม่กินนะครับผม ยืนโยกอยู่อย่างนี้เลยนะครับผมหนูใบเตย ไม่กินเลย เมื่อเช้าก็ เหมือน น้องจะท้องเสียนะครับผมเมื่อเช้านี้นะครับผม แต่ก็มาดูก็เป็นปกติแล้วนะครับผม พอเอามาปล่อยไว้อยู่ที่ป่าก็หายแล้วนะครับผม หายเป็นปกติแล้วนะครับผม นี่ไม่เหมือนพี่มาลัยทอง พี่มาลัยทองกินดีมากนะครับผม เป็นช้างที่ว่ากินอาหารนี่เก่งมากๆเลยนะครับผม กินอาหารดีมากนะครับผม ถึงหญ้าจะสั้นนะครับผม ถึงหญ้าจะสั้นจะเกลียนนะครับผม จะสั้นจะเกลียนขนาดไหนนะครับผม น้องก็จะพยายามนะครับผม พยายามถอน พยายามถอนนะครับผม ถอนกิน โอ้ กินอาหารเก่งมากนะครับผม ถ้าหญ้าเยอะนะครับผม หญ้าเยอะ อย่างนี้นะครับผม น้องก็จะอ้วนนะครับผม อ้วนเร็วนะครับผม ก็จะอ้วนเร็ว จะแข็งแรงดีนะครับผม แข็งแรงไวนะครับผม เอา น้องได้โคลนมาจากไหนเล่นนะครับ เอา มาลัยทอง ได้โคลนมาจากไหนเล่นลูก เอา น้องได้โคลนมาจากไหนไม่รู้นะครับผม ปะเต็มตัวเลยนะครับผม ปะเต็มตัว โอ้ ไม่เหมือนหนูใบเตย ดูนะครับผม ไม่กินกับเขาเลยนะครับผม ดูท่าว่าหนูใบเตยจะไม่เดินไปไหนเลยนะครับผม ไม่เดินไปไหน น่าจะยืนโยกนะครับผม ยืนโยกเฝ้าพี่มาลัยทองอยู่แบบนี้นะครับผม มัวแต่โยกนะครับผม มัวแต่โยก หนูใบเตยไม่กินกับเขาเลยนะครับผม ไม่กินกับเขาเลยนะครับผม ก็ 2 วันแล้วนะครับผม พาน้องมาปล่อยไว้ที่ป่านะครับผม 2 วันแล้วนะครับผม ก็เพื่อให้น้องได้ผ่อนคลายกล้ามเนื้อนะครับผม ได้เดินออกกำลังกายนะครับผม ได้กินดินโป่ง ได้กินรากไม้นะครับผม ได้กินหญ้าแบบธรรมชาตินะครับผม ใบไม้ใบหญ้านะครับผม เพื่อให้น้องนะครับผม ร่างกายสมบูรณ์นะครับผม สร้างภูมิต้านทานนะครับผม น้องจะได้ไม่ป่วยง่ายนะครับผม จะได้ไม่ป่วยง่ายนะครับผม ดูกินดีมากๆนะครับผม กินดีมากๆ กินเก่งนะครับผม เห็นว่าตัวเล็กอย่างนี้ แต่กินเก่งมากๆนะครับผม กินเก่งมากๆเลยนะครับผม เห็นแต่ตัวเล็กนี้กินเก่งมากๆนะครับผม ดูหญ้ากินเกลียนนะครับผม หญ้ากินเกลียนน้องก็ถอนได้นะครับผม โอ้ย ไม่เหมือนคนนี้ หนูใบเตย ไม่เหมือนหนูใบเตย โยกอย่างเดียวนะครับผม โยกอย่างเดียวเลย โอ้ย นะครับผม โยกอย่างเดียวเลยนะครับผม โอ้ย ฟ้าก็มืดครึ้ม ฝนกำลังจะมานะครับผม ก็มาดูแล้วนะครับผม น้องก็อยู่นะครับผม อยู่ที่เดิม อยู่ที่เดิมไม่ไปไหนนะครับผม อยู่ที่เดิมไม่ไปไหนนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผม พ่อควานก็ฝากด้วยนะครับผม มาฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม กด Subscribe กดติดตามนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม ให้กับช่องหนูใบเตยนะครับผม ช้างน่ารักของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ